สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาชมบรรยากาศอาจจะได้ค่อยขี่รถมอเตอร์ไซค์ อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอน ค่ำๆนะครับเราจะไม่ได้พูดเยอะนะครับเพราะเราขี่รถอยู่ อุ้ยกระต่าย คือกระต่ายเลยแม่บัว ฮอดเถียงค่อยย่างลงก็ได้ ทางเขาอ่ะ เราจะพาเดินดูชมมัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับแล้วก็จะแบบมีเสียงอะไรหลายๆอย่างเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปแบบบรรยากาศนะครับเพราะว่าเรามาแต่โรงเรียนเนาะก็เลยไม่ได้ทันนะครับก็เลยจะมาถ่ายคลิปนะครับ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนาะเราจะถ่ายแบบ วัวนะครับพวกเป็ดพวกไก่เนาะ ขอโทษนะครับที่ทำคลิปซ้ำๆเนาะ ขออภัยนะคะก็จะเป็นทุกคลิปนะครับจะไม่ซ้ำนะครับเพราะบรรยากาศของธรรมชาติจะไม่เหมือนกันเนาะ สวยมากเลยคุณผู้ชม เราจะมาโซเลกันนะครับโซเลกันเรื่อง สัตว์แล้วกันเนาะ ห่านนะครับวิธีการเลี้ยงเนาะเอาเรื่องห่านนะครับเรื่องแรกเนาะห่านนะครับวิธีการเลี้ยงเนาะ จะมาบอกว่าวิธีการเลี้ยงห่านยากมากๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงเหมือนเป็ดเหมือนไก่นะครับเพราะว่าห่านนะเขาจะมีอัตราให้ลูกที่น้อยมากๆถ้าไม่ดูแลเขาดีๆอย่างแบบ ในฟาร์มในอะไรเขาก็จะแบบดูแลเขาอย่างดีเนาะแต่ในที่แบบ ผมดูแลก็จะแบบปล่อยธรรมชาติให้แค่ข้าวเปลือกให้แค่ยารักษาโรคให้แค่อะไรเขาเนาะแล้วก็ปล่อยตัวผู้ตัวเมียให้เขามาบอกรักกันเฉยๆนะครับ เราก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนาครับที่นาเราเนาะ ไม่ได้ไปถ่ายที่อื่นไกลนะครับเที่ยวที่นาตัวเองในบ้านเรือนของตัวเองจะมีสถานที่เที่ยวนะครับ ใครอยากถ่ายรูปลง TikTok หรือ Story อะไรก็เราจะมาถ่ายรูปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศค่อนข้างค่ำแล้วเนาะ กลับมาที่เรื่องห่านอีกต่อไปนะครับ เขาจะมีอัตราที่ให้ลูกก็คือปีหนึ่งเนี่ย ไม่ถึงสิบตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ ส่วนเป็ดนะครับ เป็ดนี้ผมแนะนำให้เลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่า เขาจะมีอัตราที่เติบโตเร็วให้ลูกเยอะค่าคนเลี้ยงดีๆ เขาเลี้ยงผมเลี้ยงแบบธรรมชาตินะเขาจะชอบมากๆเลยนะครับ เป็ด ห่านกับเป็ด เขาจะชอบกินหญ้าเล่นน้ำ ถ้าใครแบบไม่มีที่น้ำให้เขาเล่นอ่ะผมขอแบบ อย่าเลี้ยงเขาเถอะเนาะเพราะว่าแบบ เขาต้องการน้ำสงสารเขาเนาะครับ แบบถ้าเกิดว่าอยากเลี้ยงจริงๆก็จะเป็นแบบ ให้เขาอยู่ในนั้นเนาะ แบบทำน้ำให้เขานะครับ มันก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ อาจจะมีหมาเห่านะครับเพราะว่าแบบ รถคนมาเยี่ยมนะครับ มีคนมาเอาข้าวมาสีนะครับ มีคนมา เอายาเนาะ คลิปนี้นะครับมาสูเลกันนิดนึงเนาะแค่สี่นาทีนะครับบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะ กดให้นะครับ นะครับนะครับ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้านะคะคลิปหน้าครับผู้ผิดนะครับ มาพบกันใหม่เนาะ